นี่เราทำตัวอย่างนะครับ เพลาขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 53 มิลลิเมตร ทำจากเหล็ก AISI C1137 เจียระไน ทำงานที่ความเร็วรอบ 600 RPM นะครับ ให้หากำลังสูงสุดและต่ำสุดที่เพลานะครับ ที่จะส่งได้ในขณะที่แรง F มีค่าเท่ากับ -3 กิโลนิวตันและ 3 กิโลนิวตันนะครับ โดยใช้ค่าความปลอดภัย n เท่ากับ 3 ครับ ดังรูปนี้ครับ รูปอาจจะไม่ชัดนะครับ จากตารางภาคผนวกขนะครับ ของเหล็ก AISI C1137 นะครับ เพื่อได้ค่า strength Y จะเท่ากับ 138 ถึง 60 กิตนะครับ strength U จะเท่ากับ 158 ถึง 87 กิตนะครับ เราหาค่าเฉลี่ยค่ากลางของ strength Y นะครับก็เท่ากับ 138 บวก 60 คูณหาร 2 นะครับ ก็จะค่ากลางก็ได้ครับเป็น 99 กิตนะครับ จากนั้นทำการแปลงหน่วยนะครับ 99 กิตคูณด้วย 6.895 นะครับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ส่วน 1 นะครับ กิตตัดกิตนะครับ จากนั้นทำการคูณกันผลลัพธ์ออกมาจะเป็น 682.6 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ strength U จะเท่ากับ 158 บวกด้วย 87 หาร 2 นะครับ ค่ากลางค่าเฉลี่ย โดยรวมค่ากลางก็จะได้ 122.5 กิตนะครับจากนั้นแปลงหน่วยนะครับ 122.5 กิตคูณด้วย 6.895 นิวตันตารางมิลลิเมตรครับ หารด้วย 1 นะครับ ตัดหน่วยกิตตัดกิตนะครับ ก็จะได้เป็น 844.63 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ shear Y จะเท่ากับ 0.577 คูณด้วย strength Y นะครับ แทนค่าเป็น 0.577 คูณด้วย 682.6 นะครับ ได้เป็น shear Y จะได้เท่ากับ 393.86 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับกำหนดให้ d มากกว่า 50 นะครับ KB จะเท่ากับ 0.75 นะครับกำหนดให้ strength n dash นะครับ เท่ากับ KA คูณ KB คูณ strength n นะครับ strength n dash วงเล็บ strength u นะครับ strength n dash จะเท่ากับ 0.5 คูณด้วย 844.63 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ N dash จะเท่ากับ 422.31 นะครับ จากความหน่วงงอนะครับ KA จะเท่ากับ 0.89 นะครับ ต่อมาเราหาค่า strength N นะครับ สมการ strength N เท่ากับ KA คูณ KB คูณ strength N dash นะครับ จะได้เท่ากับ 0.89 คูณด้วย 0.75 คูณด้วย 442.31 นะครับ strength N จะเท่ากับ 281.8 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ จากนั้นหาค่า shear N นะครับ shear N จะเท่ากับ 0.577 คูณด้วย 251.8 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ จะได้เท่ากับ shear N จะได้เท่ากับ 162.63 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ หา R2 นะครับ R2 จะเท่ากับ 150 นะครับ 250 F นะครับ ส่วนด้วย 250 บวก 100 นะครับ จากนั้น <coughs> แทนค่านะครับ 250 คูณด้วย 3,000 นะครับ 3,000 คือ 3 กิโลนิวตันนะครับ ส่วนด้วย 350 นะครับ 2 นี่บวกกันนะครับ จะได้เท่ากับ 2,142.85 นิวตันนะครับ ทำการหา M max เท่ากับลบ M min นะครับ จะเท่ากับ 200 เอ้ย 2,142.85 คูณด้วย 100 นะครับ จะได้เท่ากับ 214,285 นิวตันต่อตารางเมตรครับ <coughs> ดังนั้น MM และ MM เท่ากับ 0 นะครับ และ MA จะเท่ากับ 214,285 นะครับ หา strength A นะครับ strength A จะเท่ากับ 32 M ส่วนด้วยพาย d กำลัง 3 นะครับ แทนค่านะครับ จะได้เป็น 32 คูณด้วย 214,285 ส่วนด้วยพาย 53 ยกกำลัง 3 นะครับ จะเท่ากับ 14.66 นะครับ ได้ strength A นะครับ สมการที่ 5.13 นะครับ strength CD นะครับ CP นะครับ จะเท่ากับ strength N คูณ strength M ส่วนด้วย strength T นะครับ บวกกับ KF คูณด้วย strength A นะครับ แทนค่านะครับ จะได้เป็น 281.8 คูณด้วย 682.6 นะครับ คูณ 0 นะครับ วงเล็บบวกด้วย 2 คูณด้วย 14.66 นะครับ เราก็จะได้เท่ากับ 29.32 นะครับ จากสมการที่ 5.15 นะครับ 1 ส่วน n จะเท่ากับวงเล็บวงเล็บนะครับ strength EG นะครับ EQ นะครับ ส่วนด้วย ขออภัยครับ shear EQ นะครับ ส่วนด้วย shear N นะครับ วงเล็บปิดยกกำลังสองนะครับ บวกด้วย strength EQ ส่วน strength N นะครับ ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นะครับ แทนค่าจะได้เป็น1ส่วน3นะครับ เท่ากับในวงเล็บนะครับ shear EQ ส่วนด้วย 162.85 นะครับ ยกกำลังสองบวกกับ 29.32 ส่วน 281.8 นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ สองตัวนี้นะครับ ทั้งหมดวงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นะครับ เราก็จะได้เป็น shear EQ จะเท่ากับ 51.50 นะครับ ค่า shear EQ นะครับ จะเท่ากับ shear N คูณด้วย shear M ส่วน shear T นะครับ บวกกับ KFS นะครับ แล้วก็คูณด้วย shear A นะครับ แทนค่าจะได้เป็น 51.50 เท่ากับ 162.65 วงเล็บ 16 shear A ส่วนพาย d กำลังสามนะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย 393.86 บวกกับ 1.6 คูณกับ 16 พาย เอ้ย 16 shear A ส่วนพาย d กำลังสามครับ ออกมาเราก็จะได้เป็น KT จะเท่ากับ 2 นะครับ KFS จะเท่ากับ 1.6 นะครับ แก้สมการ shear EQ นะครับ จะเท่ากับ shear N คูณกับ shear M ส่วน shear T นะครับ บวกกับ KFS นะครับ คูณ shear A นะครับ จะได้เป็น shear EQ ลบ shear N นะครับ วงเล็บ 16 shear M ส่วนพาย d กำลังสามนะครับ บวกกับ KFS วงเล็บ 16 shear A ส่วน shear d กำลังสามนะครับ จากนั้นเราก็จะได้เป็น shear EQ เท่ากับ shear N 16 พาย 16 shear M ส่วนพาย d กำลังสามบวกกับ KFS 16 shear M นะครับ พาย d กำลังสามนะครับ เหมือนกัน จากนั้นทำการออกมาอีกนะครับ shear EQ จะเท่ากับ shear N นะครับ วงเล็บ 16 พาย 16 ส่วนพาย d 3ครับคูณกับ shear max บวก shear min ส่วน 2 นะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย shear y นะครับ บวกกับ KFS นะครับ วงเล็บ 16 ส่วนพาย d กำลัง 3 คูณกับ shear max ลบ shear min ส่วน 2 นะครับ ให้ shear max เท่ากับ x นะครับ และ shear min เท่ากับ y จะได้เป็น 51.5 คูณกับ เท่ากับ 162.65 นะครับ วงเล็บ shear เอ้ย วงเล็บ 16 ส่วนพาย d กำลัง 3 นะครับ คูณกับ x บวก y ส่วน 2 นะครับ วงเล็บครั้ง แล้วก็ทั้งหมดนี้หาร 393.88 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 1.6 วงเล็บนะครับ 16 ส่วนพาย d กำลัง 3 นะครับ คูณกับ x ลบ y ส่วน 2 นะครับ ก็จะได้เป็น 51.5 เท่ากับ 5.564 คูณ 10 ลบ 3 นะครับ วงเล็บ x บวก y ส่วน 2 นะครับ ทั้งหมดหารด้วย 398.88 นะครับ บวกกับ 51 บวกกับ 5.473 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ครับ คูณกับ x ลบ y ส่วน 2 ครับ 51.5 คูณกันแล้วก็จะได้เป็น 760,000 706306 คูณ 10 กำลังลบ 6 นะครับ x นะฮะ บวกกับ 7.06306 คูณ 10 กำลังลบ 6 y นะครับ บวกกับ 2.7367 คูณ 10 กำลัง 5x นะครับ ลบกับ 2.7367 คูณ 10 กำลังลบ 5y นะครับ สมการที่ 1 เราก็จะเป็น 51.5 เท่ากับ 3.443006 คูณ 10 กำลังลบ 5 นะครับ ลบกับ 2.030394 คูณ 10 กำลังลบ 5y นะครับ เป็นสมการที่ 1 นะครับ หา x นะครับ x จะเท่ากับย้ายข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น x เหมือนกันนะครับ จากนั้นหาค่า x คือย้ายค่า x มานะครับ x จะเท่ากับ 51.5 บวกด้วย 2.030394 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 5 นะครับ ส่วนด้วย 5y นะครับ ส่วนด้วย 3.443006 คูณ 10 ลบกำลังลบ 5 นะครับ จะได้เป็น 51.5 นะครับ เท่ากับ 3.443006 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 นะครับ วงเล็บ 51.5 บวกกับ 2.030394 คูณ 10 กำลังลบ 5y นะครับ ส่วนด้วย 3.443006 คูณ 10 กำลังลบ 5 นะครับ วงเล็บลบ 2.030394 คูณ 10 กำลังลบ 5y ครับ จากนั้นทำการตัดนะครับ ตัดหน่วยกันได้นะครับ ค่ากันได้ ก็จะเหลือเป็น 51.5 นะครับ เท่ากับ 1.77314 คูณ 10 กำลังลบ 3 บวกกับ 6990698 คูณ 10 กำลังลบ 10 นะครับ y นะครับ ส่วนด้วย 3.443006 คูณ 10 กำลังลบ 5 นะครับ ลบด้วย 2.030394 คูณ 10 กำลังลบ 5y นะครับ จะได้ y เท่ากับ 0 นะครับ ส่วน x จะเท่ากับ 1495785.95 ครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ